สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pingponghime Channel ค่ะ
พี่หมอฮิเว Channel
แล้ววันนี้ก็อยู่กับปิงปอง
สีฟ้าค่ะ
เราอยู่ที่จังหวัดอะไรคะสีฟ้า
นครปฐมค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกับคลิปแบบ vlog อีกครั้ง หลังจากที่แบบว่าดองคลิป <laughs> ดองแบบว่าไม่ทำ YouTube เป็นระยะระยะเวลานานสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็กลับมาพบกันวันนี้เราก็จะพามาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะ
แซ่บนัวค่ะ
อ่าเปิดมือแรกมาเลย ส้มตำอ่าตามคอนเซปต์ก็คือ
ใช่ ประจำ
ส้มตำประจำเออส้มตำตลอดนะคะ
ใช่ใช่
ก็คืออ่ะจัดมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูบรรยากาศของร้านนิดนึง
อ่า
แล้วก็ตอนนี้เราสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว
อือ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารอาจจะมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยทุกคนได้อาหารแล้วนี่เต็มโต๊ะเลย
เย้
แบบน่ากินมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูอาหารกันหน่อยว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้าง นี่จ้า เริ่มแรกนะคะ อันนี้ไก่ย่างนะครึ่งตัว ส่วนอันนี้ปีกไก่ทอดเกลือจ้า ไม่ปีกไก่ทอดเกลือเออ
ไก่ทอดเกลือ
อ่ะปาแนะนำต่อ
ส้มตำปูปลาร้าครับลาบหมู
ปูปลาร้าอ่า อันนู้น อืม ตัวนี้ตำไข่เค็มค่ะ อันนี้ก็คอหมูย่าง
คอหมู
แล้วก็นี่ ต้มแซ่บปลาคังน่ากินมากเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอเวลาไป เพลิดเพลินใจกับอาหารจำนวนมากนี้ก่อนนะคะ
อืม
เออ เราอยากจะบอกว่าทุกคน คือปอสั่งแบบกาแฟกาแฟของเขามาด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นมื้อแรกใช่ปะก็เลยแบบต้องเติมความสดชื่นหน่อยเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกาแฟเขาอร่อย ส่วนอาหารเป็นยังไงเดี๋ยวหลังกินจะมารีวิวกันนะจ๊ะ ไป ตอนนี้ก็คือกินเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างราบพนาสูตรแล้วนะคะ ทุกคน อ่ะฟ้าเล่าให้ฟังหน่อยอาหารเป็นยังไงบ้างร้านนี้
รู้สึกว่าอร่อยแต่ว่าแบบเป็นคนไม่กินเผ็ดไงรู้สึกว่าที่นี่ค่อนข้างทำรสเผ็ดอยู่นะ
แซ่บนัว อือหือ อ๋อคือจริงๆอ่ะ
เออสำหรับคนไม่กินเผ็ดอืม
ข้อดีที่แบบว่าร้านเนี้ยคือเขาอ่ะสัมภาษณ์เราด้วยนะว่าจะแบบว่าเอารสชาติเผ็ดประมาณไหนเออแล้วเราบอกไปปานกลางเพราะจริงๆอ่ะปองเป็นคนกินรสจัดแต่ฟ้าเป็นคนกินไม่เผ็ดเราก็เลยอยู่ตรงกลางๆเลยมันก็เลยมีบางอย่างที่เออมันอาจจะเผ็ดนิดนึงอย่างอันเนี้ยลาบหมูอ่ะอาจจะเผ็ดนิดนึงเออรู้สึกว่า
ใช่ อืม อืม เออ อืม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 เผ็ดเลย
พวกเราก็เลยไม่กล้ากินกันหมดเพราะว่ากลัวว่าไปร้านอื่นต่อแล้วท้องไส้จะไม่ดี
ปวดท้อง
เออแต่ว่านอกนั้นที่เหลือก็คือหมดหมดเกลี้ยงเลยเพราะว่าอร่อยรสชาติเขาทำรสชาติแบบอร่อยมาก
ใช่ใช่ อืม
เออเราก็แบบด้วยความที่อากาศมันร้อนด้วยเนาะเออเราก็กินของแซ่บๆก็มีความแบบ <laughs> เหงื่อแตกเล็กน้อยก็คือถ้าเกิดว่าใครจะมาร้านนี้หรือว่าใครจะมาเที่ยวช่วงนี้แบบเดือนเมษายนนี้ก็คือเตรียมตัวรับอากาศประเทศไทยแลนด์นะคะร้อนไม่ไหวเออส่วนปองอ่ะชอบอันนี้ที่สุด
เหงื่อออก เออ อืม
เออต้มยำปลาคัง ไม่มีปลาเหลือแล้วแต่คืออยากจะบอกว่าอร่อยมากน้ำรสชาติแบบว่านัวมากเลยน้ำน้ำซุปอร่อยเออแล้วก็แบบปลาคังให้มาหลายชิ้นมากแล้วก็เนื้อปลาก็คือเด้งดีเออส่วนปืลาชอบอันไหนชอบไหนที่สุด
อืม อ ม พวกที่มันไม่เผ็ดอะกินได้หมดเลยอร่อยมากพวกคอหมูไก่ทอดเกลือไก่ย่างใช
คอหมูย่างไก่ อ๋อไก่ย่างไก่ทอดเกลื่อเออก็จริงๆพวกแบบว่าเป็นเนื้อสัตว์เขาก็ทำดีเนาะอร่อยเนาะคือแบบว่า
อืม ได้ใช่
เหมือนทอดได้แห้งกำลังดีเออแบบคอหมูย่างก็คือย่างได้แบบ
อืม อืมหอมใช่ใช่
ฉ่ำๆกำลังดีมีติดมันเล็กน้อยเออแล้วก็น้ำจิ้มเขาก็จะเป็นแบบแซ่บๆอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงเออเป็นแจ่วเอออร่อยใช้ได้ใช้ได้แล้วก็สำหรับส้มตำปองว่าส้มตำปูปลาร้าไม่เผ็ดเท่าไหร่เออด้วยความที่กินเผ็ดไงเออแต่ว่าก็ดีแล้วที่มันไม่เผ็ดเท่าไหร่เพราะว่า
อืมแจ่วเนาะเป็นแจ่ว อืม อืม
<laughs> กลัวท้องเสีย เออคือท้องเสียเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแบบทำไม่สะอาดหรือว่าอะไรนะแต่ว่าอากาศมันร้อนแล้วแบบการที่เราอ่ะกินของเผ็ดกินของแบบรสจัดเข้าไปมันจะทำให้แบบเกิดความสุ่มเสี่ยงในลำไส้เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมโอเคสำหรับร้านนี้นะคะก็คือจบแค่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปบรรยากาศร้านให้ดูด้วยอีกทีนึงนะเออแล้วก็
เพิ่งเริ่มทริป อืมอืม อืม ควรมาควรมา
เออควรมาเพราะว่าเอออาหารอ่ะอร่อยแล้วก็ร้านอ่ะบรรยากาศดีคือแบบบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากมีแบบสระบงสระบัวมีแบบน้ำพงน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าสดชื่นดีเนาะเออ และเราก็มาถึงร้านที่สองกันแล้วนะคะนี่นะคะก็คือชื่อร้าน
เย้
Lemon me farm นะคะนี่ก็คือสั่ง น้ำเนิมมาเรียบร้อยแล้วเราสั่งอะไรมาบ้างฟ้าอันนี้น้ำอะไร
อืม อันนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
อ่าส่วนของเรานะคะเป็นน้ำมะนาวค่ะ
อืม
ตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคือปก่ติแก้วละห้าสิบบาทใช่ปะแล้วก็อันเนี้ยเหลือแก้วละยี่สิบห้าบาทเองโอ้โหราคาดีมาก
ใช โอ้คุ้มมากเลยใช่
ดือใจคือร้านเนี้ยจะเป็นออกแนวแบบมีสวนสวนอ่ามีแบบว่าพื้นที่ให้ถ่ายรูปเล่นเป็นแบบสวนมะนาวอะไรเงี้ยน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเหมือนเช่นเคยนะคะแล้วก็นี่นะคะเป็นขนมที่เราสั่งมาด้วยอันนี้น่าจะเป็นทาร์ตมะนาวเนาะแล้วอันนี้เป็นเค้กค่ะข้างล่างเป็นแบบได้เป็นชีสเค้กนะแล้วก็นี่เออน้ำของบรรดาผู้ร่วมทริปของเรานะคะตากล้องตากล้องใดๆนะจ๊ะเออก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นอัญชันมะนาวก็คือบอกเลยว่าต้องสั่งอะไรที่เป็นมะนาวมะนาวเออเพราะว่าธีมเขาก็คือ
อืม
Lemon me farm ก็บอกแล้วว่าเลมอนก็ต้องมะนาวอ่า
ใช่ ใช่แล้ว
เดี๋ยวแบบฟ้าแนะนำบรรยากาศร้านนิดนึงว่าเออเข้ามาแล้วรู้สึกยังไงอะไรยังไง
อ่า ก็รู้สึกว่าแบบมันให้ความรู้สึกเป็นสวนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เนอะมันดูแบบ
อ่าใช่ใช่เหมือนเขาจะแบบพยายามทำเป็นธีมญี่ปุ่นเนาะเออ
เออเป็นแบบมินิมอลนิดนึงขาวๆอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักมากเลยก็ขึ้นรูปให้เขาดูไม่ต้องพูดเยอะ
อืมเออ ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปกันแล้วก็เดี๋ยวจะลองชิมอาหารด้วยเนาะ
เย้
ชิมเลยไหม
ได้
โอเค เอาไม่ออกแม่
เขาดูเข้มข้นเนาะเนื้อเขาดูเข้มข้น
อืม
อืม
อร่อยคือตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นเนื้อมูสมูสนะคะแล้วก็รสชาติแบบอมเปรี้ยวอมหวาน ฟินอร่อยมากอ่ะมา
รสชาติเข้มข้นมาก
เทส เอาเงี้ยไม่ออกช่วยด้วย
เดี๋ยวหนู
หารู้ไม่เจอ
จ้วงเข้าไปเลย
<laughs> จะดีเหรอจ้วงเข้าไปเลย
มันไม่ได้
<laughs> ช่วยด้วย
พี่
ช่วยด้วย นี่มันอยู่ทางโน้น
โอ้ หาไม่เจอ
<laughs> โอเค มาชิมเค้ก อืม อืม อันนี้มูสข้างบนอะคล้ายๆกันเนาะเป็นแบบ
อืม
รสมะนาวอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ข้างล่างก็จะเป็นแบบ
ชีสปะ
เหมือนชีสเค้กเออแบบเอออร่อยอร่อยทั้งสองอย่างเลยดูนุ่มละมุนลิ้นกินแล้วสดชื่น
อืม อร่อยทั้งคู่ กลมกล่อม เยี่ยมค่ะควรมา
น้ำมะนาวก็อร่อย หอมมะนาวมาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ที่สามของเราแล้วนะคะแบบว่าอันนี้ชื่อร้าน Play with Cat นะคะนี่
เย้
วันนี้ก็คือมาเป็นคาเฟ่แมวกันเออแล้วก็แบบร้านเมื่อกี้ก็คือบรรยากาศดีเนาะเออแบบบรรยากาศเป็นความญี่ปุ่นแล้วก็แบบเออเลมอนฟง
ใช่
Lemon farm อะไรอย่างเงี้ยก็ไปถ่ายรูปเออมาก็คือร้อนในระดับหนึ่งแต่พอมาที่นี่เป็นไงคะ
อืม
แอร์เย็นฉ่ำเออแล้วก็มีแมวน่ารักน่ารักให้เล่นด้วยนะคะ
โอ้ยเย็นมากใช่ แล้วก็มี น้องๆเยอะมาก
เดี๋ยวเราก็จะแบบเออถ่ายรูปกับน้องแมวนู่นนี่นั่นแล้วก็เขาก็คือจะมีนี่อาหารแมวมาให้ด้วยนะคะ ก็คือบัตรเนี่ยค่ะ
เอาไว้ตกน้อง
ใช่เอาไว้ตกน้องบัตรเนี่ยค่าเข้าคนละ
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราจะได้อาหารแมวถุงเท้าแล้วก็ได้น้ำหนึ่งแก้วด้วยค่ะอ่ะโอเค
น้ำ
เดี๋ยวปองขออนุญาตไปเล่นแมวก่อนนะ แล้วก็
เขามาหาเขามาหา
แล้วก็เดี๋ยวจะอุ้ยนอนมาหานอนอยากกิน
น้องมาหาอาหาร
โอเค
อาหาร
นอนก็คืออยากมีซีน
อุ้ย ยกขอมือหน่อย
<laughs>
ขอมือได้ไหมคะไม่เลียขอมือได้ไหมคะ
ขอมือก่อนได้ไหมคะ ขอมือได้ไหม
ขอไม่เป็นขอไม่เป็น
โอ อ่าโอเคป้อนนอนหน่อย ป้อนนอนหน่อย โอ้ยนอนยืนฟ้าน้องยืนเป็นด้วยอ่ะ
อุ้ยน้องยืนเป็นด้วย
โอ้ยน่ารักมากเลยโอเคน้องอยากเข้ากล้องนะอ่ะตัวนี้ตัวนี้มั่งเงี้ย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  ตัวนี้ไม่กินนะ <laughs> แต่ตัวนี้เขาแบบเขาเลียไปแล้วอ่ะคือเพื่อนเขาเลียไปแล้วอืมก็คือ
ดมเฉยเฉย อ๋อไม่กิน
น้องน่ารักมากนะคะก็อันนี้ร้านก็คือจะไม่ให้อุ้มน้องนะแต่ว่าก็สามารถแบบ
โอ้ รูปได้
ลูบได้ป้อนอาหารน้องได้คือน้องน่ารักมากก็
อย่า
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นแมวก็ลองมาที่นี่กันดูนะคะแมวเขาเยอะมากๆเลยแล้วก็
อืม โอ้ยอบอุ่น
เดี๋ยวจะแบบว่า ถ่ายรูปเออถ่ายรูปถ่ายวิดีโอน้องที่แบบน่ารักน่ารักไปให้ดูนะคะ
กินปะคะกินปะคะ
ไม่เอาอาย แต่ว่าเข้ามาในเนี้ยมันเป็นห้องปิดใช่ไหมเราก็เลยจะต้องปิดแมสด้วยนะจ๊ะ
น้อง
เง่อร่อยอะชีอร่อยอะชีเอาอีกไหมคะ
หล่นหล่นหล่น
เอาอีกไหมคะ อิ่มแล้วเหรอ น่ารัก เมียวเมียวเมียวมานี่มามานี่มามานี่มา
จะไป
มานี่มาเมียวเมียวเมียว มานี่มามานี่มา มานี่อ่าให้ให้ ไม่ยอมมา มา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  เอ้ย น่ารักมากเลย ตัวนี้ชื่ออะไรคะ ขอดูปลอกคอหน่อยได้ไหม
จะไป
ขอดูปลอกคอหน่อยได้ไหมคะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
ชื่อสไปซี่
สไปซี่
เออ
ชื่อก็น่ารัก
นน เอาอีกเหรอเอาอีกมาหม่ำหม่ำมา
นุชไม่หิวแล้วนุชนุชไม่หิวแล้วนุช
อ๋อสไปซี่น่ารักมากเลยใช่เหรอ ยังเยอะเหรออ่าอ่าอ่า ยังยังให้ทุกมุมเลยนะ คันตรงไหนยังให้ทุกมุมเลยนะ <laughs> อ่ะตัวนี้มั่งตัวนี้มั่งน้องใบบัวน้องใบบัว ทำหน้าฟินใหญ่เลยนะ <laughs> ดูน้องใบบัวทำอืมโอเคโอเคเอามุมไหนอีก <laughs> น่ารัก และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านที่สี่แล้วนะคะร้านชื่ออะไรคะสีฟ้า
เย้ Memory House ค่ะ
นี่หาข้อมูลมาแล้วจ้า
อ่า
ร้านเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบหวานๆทุ่งหญ้าดอกหญ้าสีสีอะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรูปให้ดูนะคะแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็มีความแบบริมแม่น้ำด้วยเอออากาศก็
อืม ใช่
เย็นสบายมากเลยค่ะทุกคน
เย็นมาก
เออไม่ใช่หรอกก็คือแบบเราอะร้อนมาจากที่อื่นแล้วด้วยบวกกับแบบเออโดนด่งโดนแดดเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยร้อนแต่จริงๆอะข้างในอาคารเขาอะก็ค่อนข้างแบบเอออากาศดีมีพัดลมพัดลมอะไรอย่างเงี้ยเออลมพัดเย็นสบายในระดับหนึ่งก็คือแบบเออถ้าเทียบกับแบบร้านอื่นๆที่ผ่านมาก็คืออันนี้ถือว่าเย็นสบายเนาะเออ
อืม อืมจริงจริงมันเย็นแล้วด้วยพี่
ใช่แบบว่าเพราะตอนนี้แบบเรามาประมาณแบบสี่ห้าโมงเย็นซึ่งเป็นเวลาที่ดีสำหรับการถ่ายรูปมากเลยเพราะว่าแสงมันกำลังสวยมากแล้วก็เวลาเราไปถ่ายกับดอกยงดอกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะแบบ
แดดร่มลมตก ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อย่างน้อยแบบฉากสวยคนแบบสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ตามวาระนะดีที่เรามีแอปจีน <laughs> ค่ะแล้วก็ของที่เนี่ยเขามีของขึ้นชื่อด้วยก็คือนี่
ใช่ ใช่ได้ละ น้อง
น้องหมี เป็นวุ้นหมีนะนี่ก็คือสั่งเป็นน้ำมาแล้วก็มีน้องหมีเป็นท็อปปิ้งคือจะสั่งน้องหมีหรือไม่สั่งก็ได้แต่ว่าเราก็เออรู้สึกว่าเขาดังเนาะเอออ่ะของฟ้าเป็นเมนูอะไรคะ
มาแล้วนุชอ๋อ ตอนชานมไข่มุกค่ะใส่น้องหมี
อ่า ชานมก็คือกี่แคลอรี่คะสีฟ้า
ไม่เป็นไรวันนี้เดินเยอะตากแดดเยอะดูเลยแล้วกัน
<laughs> มีวิปปิ้งด้วยนะคะ <laughs> เออแล้วก็อันนี้ของปองนะเป็นเอาลืมจำไม่ได้อะว่ามันเป็นเมนูอะไรทุกคน
อะไรอัญชันสักอย่างนี่แหละจำได้
เออน่าจะเป็นแบบอัญชันมะนาวอะไรประมาณนี้ มันก็แบบอมเปรี้ยวอมหวานอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างบนก็จะแบบเป็นน้ำแยกสีนะ เออลองชิมแล้วเมื่อกี้ก็คือรสชาติดี
อืม
ก็แบบอมเปรี้ยวอมหวานรสชาติอร่อยเลยนะคะอืม
อืม
แล้วของฟ้ารสชาติเป็นไง
อืมเนอะเพราะว่ามันเขาทำชาเข้มข้นดีแล้วก็ไม่หวานไปสั่งหวานน้อยอะค่ะ
อ๋อ ก็คือแบบเออถ้าใครไม่ชอบกินหวานสั่งหวานน้อยก็ยังรสชาติดีเนาะ
อืมสั่งหวานน้อยอืมใช่
ไปถ่ายรูปกันเถอะไปไป ค่ะแล้วพวกเราก็ถ่ายรูปเล่นอะไรกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เย้
ก็ประทับใจเนาะเพราะว่าแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็แบบเออรูปก็ออกมาแบบอ่ะสวยแหละคิดเอาเองว่าสวยเออ
สวยแหละ อืม
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเออเขาอ่ะแบบมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะทุกคนแล้วก็แบบเป็น open air ซะส่วนใหญ่เออมันก็เลยไม่ต้องกลั่วเรื่องแบบโควิดมากเราก็สามารถเออถอดแมสถ่ายรูปได้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นสถานที่ปิดแบบคาเฟ่แมวเมื่อกี้เออเราก็จะใส่แมสอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเออสถานการณ์โควิดอ่ะมันยังแบบค่อนข้างรุนแรงอยู่เนาะ
ใช เออ อืม
เออแล้วก็สำหรับทริปนี้นะแบบทั้งสี่ค่ะทั้งสี่สถานที่อ่ะไม่ใช่คาเฟ่แล้วกันอันแรกมันเป็นร้านข้าวเนาะ
อืม
เออคือปองอยากจะรีวิวห้องน้ำมากเลยทุกคนจะบอกว่าห้องน้ำดีมากทุกแบบทุกที่ที่ไปเลยนะคะ ก็คือแบบว่าเออถ้าใครแบบเป็นคนที่ worry เรื่องห้องน้ำเป็นคนที่แบบซีเรียสว่าเฮ้ยห้องน้ำไม่สะอาดแล้วจะแบบไม่ happy อะไรเงี้ยก็คือปองอยากจะแนะนำเลยว่าทั้งสี่ที่ที่ไปมาห้องน้ำสะอาดดีทุกร้าน อืมแล้วก็แบบเออพนักงานดูแลดีอะไรเงี้ย
อืม
เออส่วนแบบค่าอาหารเนี่ยก็จะแบบราคาสมเหตุสมผลเออทุกร้านคือร้านอย่างอ่ะร้านเนี้ยค่อนข้างสวยนะแล้วก็แบบว่ามีพนักงานดูแลตลอดอะบริการดีบริการเร็วอะไรเงี้ยห้องแบบห้องน้ำสะอาดอะไรเงี้ยก็คือราคาก็จะแบบแรงกว่าที่อื่นนิดนึงแต่ก็ถือว่าแบบเออเข้าใจได้เออเพราะว่าสถานที่มันดีมันสวยอะไรอย่างงี้อ่ะส่วนฟ้ามีอะไรจะรีวิวบ้างวันนี้เป็นยังไง
อืมจริง อืม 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 โอ้ยวันนี้เหมือนจริงๆเหมือนเป็นทริปมาพักผ่อนมากกว่าคือชอบสไตล์แบบนี้ก็คือคาเฟ่กินแล้วก็นั่ง
อืม กินแล้วก็นั่งดูแมว
นั่งดู นั่งเฉยๆอะไรอย่างงี้รู้สึก
เออนั่งแบบคือคาเฟ่แมวอ่ะ คือเราอ่ะจะต้องแบบไปรอ
อืม
เออนิดนึงเนาะเพราะว่าแบบเออ
อืมอืม
มันจะมีรอบคิวของเขาอะไรเงี้ย เราก็เลยได้นั่งพัก
อืม
ช่วงเวลาที่อากาศร้อนที่สุดก็คือประมาณบ่ายสามของวันเราก็เลยไปนั่งรอในห้องแอร์เพื่อรอเล่นแมว
ดีมาก
แล้วพอบ่ายสามถึงบ่ายสี่เราก็ได้เล่นแมวเออ
เออ ใช
มันก็เลย่เป็นช่วงเวลาที่แบบเออผ่อนคลายดูแมวมัน
เออ
เมี้ยวเมี้ยวก็คือใครเป็นทาสแมวเหมือนพวกเรา ก็คือแบบมีความสุขมาก
อืม
แค่ดูแมวมัน่
ใช
เดินไปเดินมาก็คือแบบมีความสุขแล้วฟิน
อืม แบบ
แล้วก็อาหารอร่อยเนาะอืม
ใช่วันนี้รู้สึกว่าเต็มอิ่มแล้วก็เหมือนได้แบบว่าฟื้นพลัง
ค่ะ แล้วเราก็เลยจะขอปิด vlog นี้ตั้งแต่คาเฟ่นี้อ่า
อ่า
เป็นคาเฟ่สุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปกินข้าวอะไร ก็คือยังไม่ได้มีอยู่ในโปรแกรม
อืม
ก็คือคงหากินตามทางแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็คือขอปิด vlog นครปฐมแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกด subscribe นะคะให้ Pingponghime Channel นะคะ
ช่อง Pingponghime Channel ด้วยนะคะ
ถ้าอยากให้แบบว่าไปที่ไหนหรืออะไรอย่างนี้เราก็ให้คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เนอะมาแนะนำได้นะคะมีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวพี่ปองจะพาไป
ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปแบบว่ากดติดตามสีฟ้าที่ช่องทางต่างๆของสีฟ้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้เหมือนกันค่ะ
เย้
description box เนาะ เออ แล้วก็ช่องทางอื่นๆของ Pingpong ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีเพจ Pingponghime รีวิวแล้วนะคะ ก็คือเป็นเพจเกี่ยวกับแบบเออรีวิวเครื่องสำอางสกินแคร์อะไรอย่างงี้นะ ถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนแบบเออชอบแบบรักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถแบบเข้าไปกดติดตามได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ เพิ่งเริ่มทำเพจใน
เย้
Facebook เลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกับพวกเราได้คลิปหน้านะคะ
ย